เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็ได้คุยกับเพื่อนคนจีนคนหนึ่งครับ และเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของครอบครัวที่เป่ยจิงให้ผมฟัง แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า คุณพ่อของเขาอ่ะจะแบบมีความเชื่อแปลกๆที่น่าสนใจมากๆเลยครับท่านผู้ชม คุณพ่อของเขานะครับมองว่า Donald Trump อ่ะ ไม่ใช่ชายที่โชคดีที่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ แต่เขาคิดอย่างจริงจังเลยครับว่า Donald Trump อ่ะอาจจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากพระเจ้าที่ถูกส่งมาเพื่อทำให้อเมริกานั้นล่มสลาย และจากนั้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตามแผนการที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเองครับ ตอนแรกอ่ะผมก็ตกใจนิดหน่อยนะ คิดในใจครับว่าเอ๊ะไอ้นี่เนี่ยพ่อมันคงจะเสพหนังพล็อตไซไฟมากเกินไป หรือไม่ก็ทฤษฎีสมคบคิดที่คนแชร์กันในอินเทอร์เน็ตมากเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ แต่พอได้ฟังจากคนที่เชื่อแบบจริงจังแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้ผมนั้นอดสงสัยไม่ได้ครับว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีคนที่เชื่อแบบนี้เยอะกว่าที่เราคิดกันหรือเปล่านะ ในมุมมองของคุณพ่อเพื่อนของผมเนี่ยนะครับ เขาก็มองว่าทรัมป์อ่ะไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเป็นตัวละครสำคัญในเกมใหญ่ระดับจักรวาลที่ไม่ใช่แค่เรื่องของมนุษย์นะครับที่มาวางแผนกันเอง แต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับแบบอำนาจหรือพลังที่แบบสูงส่งมากกว่านั้นอีก พอได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วมันก็แอบนึกถึงบ้านเราเหมือนกันนะครับทุกท่าน บ้านเราอ่ะมันก็ไม่แพ้กันนะ เราอ่ะก็มีความเชื่อแบบแปลกๆ แล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ แถมสื่อก็ยังให้แสงให้พื้นที่กับพวกเขาเหล่านั้นมากมายซะด้วย คนไทยหลายคนนั้นก็ศรัทธาในเรื่องของเครื่องรางของขลัง หรือว่าคาถาต่างๆ จนบางครั้งครับก็มองไม่เห็นว่าเหตุการณ์รอบตัวน่ะมันเกิดขึ้นจากเหตุและผลปัจจัยต่างๆครับ และบางคนนั้นก็อาจจะเชื่อนะครับว่าชีวิตของเราอ่ะมันก็ถูกจัดสรรไว้แล้ว โดยข้างบนครับเขาก็จะเขียนเส้นทางชีวิตของเราเอาไว้แบบนั้นนะครับ บางคนก็เชื่อครับว่าผู้นำบางคนนั้นก็ถูกกำหนดมาให้เปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าๆและสร้างสิ่งใหม่ หรือทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคนส่วนใหญ่นั้นดีขึ้นไปอีก ผมว่าเรื่องเหล่านี้ครับ มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่า มนุษย์เราอ่ะก็มักจะชอบมองว่าทุกอย่างนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าฝั่งจีนเชื่อว่าทรัมป์นั้นเป็นผู้ถูกเลือกจากพระเจ้า ฝั่งไทยเองก็น่าจะมีความเชื่อที่คล้ายๆกันนี่แหละครับ เพียงแต่รายละเอียดแล้วก็วิธีคิดมันอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศ หรือแต่ละวัฒนธรรมนั่นเองครับ ฟังเรื่องของคุณพ่อเพื่อนผมแล้วเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกทึ่งๆเหมือนกันนะครับ ผมว่านะบนโลกใบนี้ มันน่าจะยังมีความเชื่อแบบสุดขั้วอีกเยอะเลยครับ ที่เราอ่ะอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน บางครั้งอ่ะเราอาจจะมองนะครับว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อแต่พอเราเห็นคนที่แบบเชื่อแบบนี้สุดใจจริงๆ ก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ หรือว่าเราอ่ะอาจจะมองข้ามบางมุมบางอย่างไปหรือเปล่านะ มันก็เลยทำให้ผมครับนึกถึงความเชื่อในหลายๆระดับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งเรื่องลี้ลับที่หลายๆคนนั้นเชื่อกันเลยครับ สุดท้ายแล้วทุกอย่างนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็เป็นไปได้นะครับ และบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแผนการที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้ก็เป็นไปได้ หรือบางทีครับมันก็อาจจะเป็นโรงละครจำลองนะครับที่จักรวาลนั้นสร้างขึ้นมาให้เราได้สวมบทบาทให้เราได้อินกันไป แล้วก็เล่นกันไปตามบทบาทนั่นนะครับ แล้วพอได้ยินว่ามีคนมองทรัมป์เป็นหมากตัวสำคัญในเกมบนโลกใบนี้แล้วก็มันก็ค่อนข้างจะโยงกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคมหรือการเมือง มันก็ทำให้ผมนั้นอยากตั้งคำถามครับว่าความเชื่อแบบสมัยนี้น่ะมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวตนของเราในฐานะมนุษย์ได้ยังไง มันอาจจะเชื่อมโยงกับชีวิตคนไทยที่มีวิธีคิดคล้ายๆกันกว่าที่เราคิดก็เป็นไปได้นะครับ บางทีน่ะการมองว่ามันมีมือเบื้องบนครับคอยกำหนดทุกอย่างให้ มันอาจจะเป็นวิธีที่อธิบายโลกในแบบที่ช่วยให้ใครบางคนครับรู้สึกอบอุ่นใจ หรือไม่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีที่พึ่งทางใจ เวลาที่เราครับเจอกับอะไรบางอย่างที่มันเกินกว่าจะเข้าใจด้วยเหตุผล เรื่องนี้ครับมันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมนั้นอยากรู้มากขึ้นแล้วครับว่า ถ้าเกิดว่าเราครับคุยเรื่องทรัมป์เป็นผู้นำที่ถูกเลือก แล้วมันจะถูกโยงไปถึงปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในสหรัฐ หรือกระแสโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงบ้างนะ เพราะบางคนครับก็อาจจะบอกว่าเหตุการณ์ยุ่งเหยิงทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่เราควรจะเรียนรู้ต้นสายปลายเหตุของความเชื่อแนวนี้ให้มันดีขึ้น และบางทีครับ เรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา ที่เรานั้นเคยมองข้ามไปก็เป็นไปได้นะ แล้วพอฟังเรื่องราวของคุณพ่อเพื่อนผมที่เป่ยจิงแล้วนะครับ มันก็ทำให้ผมน่ะอดใจไม่ได้ครับที่จะหันมามองสหรัฐอเมริกา ช่วงนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นร้อนครับที่คนอเมริกันบางคนนั้นพูดถึงกันให้แซ่ดเลย นั่นก็คือเรื่องของไข่แพงครับ ฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องเล็ก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่มันกลับกลายเป็นข่าวดังพอสมควรครับ เพราะว่าไข่นี่แหละครับ ที่มันเป็นของพื้นฐานที่ทุกบ้านน่ะต้องมี แล้วพอราคามันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยหลายคนนั้นก็เริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่า เอ๊ะทำไมไข่มันแพงขนาดนี้วะ คือแบบแค่คิดว่าต้องจ่ายค่าไข่แพงขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนกับโดนค่าครองชีพครับบีบให้หนักขึ้นทุกวันทุกวันเลยใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวอเมริกาไม่ใช่ประเทศที่แบบคนกินดีอยู่ดีมีความสุข มีความฝันแบบ American Dream กันเหรอ บ้านก็มีสนามหญ้า มีรถกระบะฟอร์ดคันใหญ่จอดอยู่หน้าบ้าน อย่างในหนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมต้องมาบ่นถึงเรื่องไข่แพงด้วยล่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงคนอเมริกันน่ะจะมีรายได้ไม่น้อยก็ตามครับ แต่ถ้าของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะมันแพงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะของที่ทุกบ้านนั้นต้องซื้อครับ อย่างเช่นไข่ มันก็สามารถกระทบกับกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวใหญ่ที่ต้องซื้อไข่กันที่หลายๆโหล มันก็อาจจะต้องเจ็บหนักเข้าไปอีก และถ้าเกิดว่าเราครับมองไปอีกมุมหนึ่ง โดยเฉพาะที่ยุโรปตะวันออกที่หลายๆประเทศนั้นยังคงลำบากกันอยู่ จริงๆก็จะเห็นนะครับว่าบางคนนั้นอาจจะไม่มีเงินพอซื้อไข่บ่อยๆ แม้ว่าไข่นั้นจะราคาถูกกว่าที่อเมริกา เพราะว่าค่าครองชีพกับรายได้นั้นมันค่อนข้างแตกต่างกันราวฟ้ากับดินเลยครับ แล้วพอคนอเมริกันบ่นเรื่องไข่แพงบ้างนะครับ บางคนในยุโรปน่ะก็อาจจะคิดครับว่าอ้าวพวกเธอน่ะยังมีบ้านที่กว้างใหญ่รถใหญ่ มีเงินมากกว่าพวกเราต้องเยอะแยะ ทำไมต้องมาบ่นเรื่องไข่แพงกันล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ คือในสายตาของพวกเขาอ่ะ มันอาจจะดูเหมือนเป็นปัญหาเล็กๆ แต่สำหรับคนอเมริกันแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นความปกติของมนุษย์นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าอะไรๆที่แบบรอบตัวมันแพงขึ้น เราก็จะเริ่มบ่นกันทันทีเลย ยกตัวอย่างเช่น บ้านของเราเองเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าราคาข้าวของหรือว่าข้าวแกงเนี่ยมันขึ้นไป 5 บาทถึง 10 บาทเนี่ยคนก็จะบ่นเลยใช่ไหมครับว่าทำไมมันแพงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่รายได้เนี่ยมันก็ยังคงเท่าเดิม ทีนี้ครับในอเมริกาก็คล้ายๆกันนี่แหละครับ พอไข่มันขึ้นราคาใครๆนั้นก็เซ็งกันครับ เพราะมันคือของที่ทุกๆบ้านต้องใช้กัน ถึงจะไม่ใช่ของหรูหราอะไรแต่มันก็ต้องมาจ่ายเยอะกว่าที่คิดใช่ไหมครับ จ่ายเยอะกว่าเดิมอ่ะ จ่ายเยอะกว่าที่ควรจะจ่ายอ่ะ แล้วพอมันโยงไปถึงยุโรปตะวันออก ก็เลยทำให้คิดครับว่ามนุษย์เราอ่ะมันมักจะมีความเหลื่อมล้ำกันจริงๆครับ บางประเทศในแถบนั้นน่ะ คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เคยได้จับเงินก้อนโตเท่าฝั่งตะวันตก หรืออเมริกาเลย บางคนเนี่ยตื่นเช้ามาก็ต้องคิดแล้วครับว่า เอ๊ะ จะหาข้าวเช้าหาข้าวเที่ยงข้าวเย็นให้ครอบครัวได้รับประทานกันยังไงเนี่ย แล้วเราอ่ะจะต้องจัดการบริหารทรัพยากรอาหารแห้งอย่างไรให้มันเพียงพอกันนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่พวกเขากำลังพบเจอหรือพวกเรากำลังพบเจอกันอยู่เนี่ย มันก็ค่อนข้างหนักหนากว่าในอเมริกาเยอะเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในมุมมองของพวกเขาหรือว่าพวกเราเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับว่าทำไมคนที่แบบดูมีมากกว่า ถึงยังมาบ่นเรื่องไข่แพงแบบนี้ บางทีครับเรื่องไข่แพงในอเมริกานั้น มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็มีปัญหาของตัวเอง จะบอกว่าใครลำบากน้อยกว่าคนอื่นๆนั้น มันก็ยากใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่กำลังดิ้นรน หาเช้ากินค่ำในยุโรปตะวันออก อาจจะมองว่าปัญหาของคนอเมริกานั้นมันเป็นเรื่องเล็กๆ และในขณะที่คนอเมริกันเองครับก็เห็นว่านี่นะมันเป็นปัญหาใหญ่ของชีวิตพวกเขาเลยนะ ถึงแม้ว่าภายนอกของคนอเมริกานะครับจะดูกินหรูอยู่สบาย แต่ถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายมันบีบให้ชีวิตของพวกเขาลำบากเนี่ยมันก็ คงจะยากเหมือนกันนะครับต่อไปนี้นะตรงนี้นะครับมันทำให้ผมคิดเลยครับว่ามันไม่มีความยุติธรรมที่แบบเป๊ะๆบนโลกใบนี้หรอกครับเพราะว่าในมุมมองของใครนะครับเขาก็จะเห็นแต่ความเหนื่อยล้าของตัวเองครับแล้วบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเคยสบประมาทคนอื่นครับหรือดูถูกคนอื่นครับว่าเอ้ยแค่นี้ทำไมต้องบ่นวะทั้งๆที่บางทีครับเขาอาจจะเคยเจอปัญหาอีกหลายๆอย่างที่เราอ่ะยังไม่เคยเห็นหรือไม่เข้าใจเลยแล้วพอคิดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมครับเริ่มสงสัยว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปหรือเปล่านะเรื่องไข่แพงที่มันเกิดขึ้นในอเมริกามันก็ทำให้ผมนะครับคิดได้ว่าถ้าเกิดว่าเราครับจะเข้าใจใครสักคนเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมองลึกลงไปกว่าตัวเลขค่าแรงหรือราคาสินค้าเราต้องดูวิถีชีวิตของเขาด้วยครับว่ามันฟุ่มเฟือยเขาเจอกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้างหรือเปล่าในแต่ละวันมันมีภาระที่เราอ่ะคิดไม่ถึงหรือเปล่าครับบางคนเนี่ยเขาอาจจะป่วยอยู่ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราครับไม่เคยไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่เราก็อาจจะเผลอพูดครับว่าเอ๊ะแค่นี้เนี่ยบ่นทำไมทำไมไม่อดทนวะทั้งๆที่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาก็เป็นไปได้ครับ ถ้าเกิดว่าเรามองในภาพรวมครับปัญหาของพวกเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของสวัสดิการหรือรายได้เท่านั้นครับแต่มันยังคงไปเกี่ยวข้องกับความฝันและโอกาสของคนรุ่นใหม่ๆอีกด้วยบางคนครับอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นครูอยากจะเป็นพยาบาลอยากเป็นอะไรก็ตามครับแต่พอเรียนจบแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ย้ายไปที่อื่นมันก็ต้องแบบรับสภาพเงินเดือนที่แบบไม่พอใช้อ่ะหรือไม่ก็ต้องทำงานพิเศษกลางวันรับจ้างเข้าเวรกลางคืนแล้วก็เหตุผลที่หลายคนครับยอมเสี่ยงออกไปทำงานต่างประเทศน่ะมันก็ไม่ต่างจากคนไทยที่ไปทำงานอยู่ในต่างแดนเลยครับเพราะหวังครับว่าจะได้อนาคตที่ดีกว่าที่อยู่บ้านเกิดตัวเองซึ่งมันก็ต้องแลกมาด้วยความอดทนความลำบากและอาจจะต้องอดมื้อกินมื้อก็เป็นไปได้ครับทีนี้พอเรากลับมาดูที่เรื่องของไข่แพงที่อเมริกานั้นมันก็ยิ่งเห็นชัดเลยนะครับว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ยุติธรรมจริงๆบางประเทศเนี่ยค่าครองชีพนั้นพุ่งสูงไปไกลแล้วแต่ก็ยังคงมีงานให้ทำอยู่ส่วนบางประเทศครับงานนั้นมันก็หายากเงินเดือนก็ต่ำมากแถมต่างชาติก็เข้ามาแย่งงานอีกด้วยแล้วก็ต้องพึ่งพาการส่งออกแรงงานหรือขอความช่วยเหลือจากภายนอกแล้วบางคนนะครับที่เชื่อในแผนการของพระเจ้าเนี่ยก็อาจจะถูกถามครับว่าถ้าพระเจ้าวางแผนให้โลกนั้นมันมีความเหลื่อมล้ำแบบนี้จริงๆมนุษย์เราอะไปทำอะไรจนปล่อยให้ช่องว่างอะมันเหลื่อมล้ำได้ขนาดนี้แต่จะให้โทษพระเจ้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ยุติธรรมหรอกครับการที่เราอะได้เห็นคนยุโรปตะวันออกบางกลุ่มนั้นเหมือนกับจะติดอยู่ในที่เดิมมันก็ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณนะครับที่บ่งบอกว่าปัญหาอย่างเช่นไข่แพงหรือว่าอะไรก็ตามครับในบางประเทศเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของปัญหาหลักที่โลกอะยังหาทางออกไม่ได้และนั่นก็คือระบบโครงสร้างอำนาจและเศรษฐกิจที่ เอื้อให้บางคนครับสามารถไปต่อได้ไกลกว่าคนอื่นๆ และถ้ามองดูในหลายประเทศในยุโรปตะวันออกตอนนี้นะครับ มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าพวกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากวงจรความยากจนได้หรือไม่ หรือจะยังคงต้องเป็นฝ่ายตามหลังตะวันตกไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างมาเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาหรือเปล่า ซึ่งบางคนนะครับอาจจะหวังไว้กับอำนาจเบื้องบน แต่สำหรับผมคิดว่าเราต้องอาศัยฝีมือของมนุษย์เราด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็โลกของเรามันก็คงไม่วนเวียนอยู่ในความเหลื่อมล้ำแบบนี้มาเป็นสิบๆปีแล้วใช่ไหมครับหรือร้อยปีเป็นพันปีเลยก็ไม่รู้นะทุกครั้งครับที่ผมนึกถึงยุโรปตะวันออกผมก็จะนึกถึงเสียงบ่นๆปนเศร้าของคนที่ตัดสินใจออกจากบ้านเกิดไปเสี่ยงโชคในต่างประเทศ พวกเขาบอกครับว่าแม้จะต้องเจอกับปัญหาในด้านของภาษาวัฒนธรรมใหม่ๆ แต่ก็ยังคงรู้สึกมั่นคงกว่าการอยู่ที่เดิม มันเหมือนกับเป็นการบอกเราครับว่าอะไรบางอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันยังคงไม่เปิดโอกาสให้ทุกๆคนแบบเท่าเทียมกันนะ และมันก็ยังคงเป็นปัญหาที่เราทุกคนครับต้องช่วยกันคิดหาทางแก้ไขแล้วแหละว่าเราจะปรับเปลี่ยนกติกาให้มันยุติธรรมขึ้นได้ยังไงกันนะ โดยที่ไม่ต้องรอพลังวิเศษหรือปาฏิหาริย์หรือความช่วยเหลือจากใครเลยครับ ทีนี้เรามาดูที่อเมริกากันบ้างครับ หลังจากที่หลายๆท่านนั้นได้เห็นผลของการขึ้นภาษีนำเข้า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่นะมันยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ เพราะว่าการกระทำของทรัมป์นั้นมันยังไปกระทบกับการเมืองระหว่างประเทศแบบหนักสุดๆไปเลยครับ โดยเฉพาะกับพันธมิตรที่เคยสนิทสนมอย่างแคนาดาและเม็กซิโกสองประเทศที่เคยเป็นพันธมิตรสำคัญทางเศรษฐกิจของอเมริกา ก็กลับโดน Donald Trump ครับตั้งกำแพงภาษีเล่นงานจนเกิดความสัมพันธ์ที่แบบไม่ค่อยดี แล้วมันก็เริ่มสั่นคลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ คนที่ตามการเมืองโลกมานานๆนั้นก็อาจจะมองนะครับว่านี่เนี่ยมันน่าจะเป็นเกมข่มขู่เวอร์ชั่นของทรัมป์นั่นแหละ เขาจะใช้การตั้งภาษีสูงๆนั้นเป็นตัวต่อรองครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตามเงื่อนไขของอเมริกาเนี่ยก็จะถูกกระบวนการภาษีเพิ่ม ซึ่งมันดูเหมือนจะทำให้เขามีอำนาจนะครับ แต่ในระยะสั้นถ้าระยะยาวมันจะทำให้ประเทศอื่นครับที่เคยเป็นเพื่อนน่ะก็จะเริ่มไม่ไว้วางใจแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคมด้วย แถมยังจะหันหน้าไปหาพันธมิตรที่แบบพูดคุยกันได้ดีๆ มากขึ้นกว่านี้อีกใช่ไหมครับ และยิ่งกว่านั้นแล้วก็มันยังมีเรื่องที่ทรัมป์ครับเคยพูด หรือบางทีอาจจะขู่นะครับ บอกว่าอยากจะขยายอำนาจไปทางกรีนแลนด์หรือแม้แต่คลองปานามา ถึงจะไม่เคยประกาศอย่างเป็นทางการครับ แต่วิธีการพูดแบบนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาครับได้ประโยชน์ก่อน เขาก็จะลุยเดี่ยวเลย การที่เคยร่วมมือกันมายาวนานนั้น มันก็อาจจะถูกมองข้ามไปแบบดื้อๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างเม็กซิโก หรือแคนาดาครับแล้วจู่ๆเขามีแผนตั้งกำแพงภาษีใส่คน เพราะว่าผู้นำเขาต้องการเอาใจคนบางกลุ่มในประเทศของพวกเขาเองคุณจะรู้สึกยังไงครับ โดยที่ไม่ได้แคร์คนในประเทศคุณเลย เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เม็กซิโกกับแคนาดาเจ็บหนักกันทั่วหน้า เพราะการตั้งกำแพงภาษีแบบนี้ครับ มันทำให้ราคาสินค้านั้นแพงขึ้นไปด้วย ผู้บริโภคในอเมริกาก็ต้องจ่ายแพงขึ้นเหมือนกันนะครับพอราคามันสูงขึ้นไป คนก็เริ่มซื้อของน้อยลงใช่ไหมสุดท้ายแล้วเม็กซิโกกับแคนาดาน่ะก็สูญเสียลูกค้ารายใหญ่ไปหลายราย บางธุรกิจที่ไม่ทันปรับตัวก็ต้องปิดตัวลงไปเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วทุกฝ่ายนั้นก็ต่างเจ็บตัวไปกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนในอเมริกาที่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินมากขึ้น หรือคนในประเทศเพื่อนบ้านครับ ที่เสียโอกาสในการส่งออก เรียกได้ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบ loser loser แบบกันเต็มๆเลยนะครับ ไม่ใช่ win-win เลยนะ และสิ่งที่ตามมาก็คือ ความเชื่อใจที่เคยสร้างกันไว้น่ะมันก็จะพังทลายลงเรื่อยๆครับและหลายประเทศที่เคยสนับสนุนอเมริกา ก็อาจจะเริ่มคิดครับว่า ถ้าเขาทำแบบนี้กับพันธมิตรเก่าได้ เขาก็จะทำอะไรกับเราบ้างนะ ในอนาคตใช่ไหมครับ บางคนก็เลยรีบหนีเลยครับ หันไปคุยกับจีน หรือจับมือกับยุโรปตะวันตกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะการเมืองมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยนะครับ แบบกระพริบตาแทบไม่ทันเลยทีเดียว และภาพรวมที่เกิดขึ้นนี้ครับมันเลยทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาภายในประเทศแล้วนะ อย่างเช่นไข่แพงหรือว่าค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น แต่ว่าทรัมป์ยังทำให้แรงกระเพื่อมนี้ มันสั่นคลอนเวทีโลกไปด้วยครับ จนพันธมิตรมิตรสหายสำคัญทั้งหลายประเทศนั้นก็ต่างเริ่มตั้งคำถามกับอเมริกาแล้วครับว่า พวกเขายังจะควรฝากผีฝากไข้ฝากอนาคตอยู่กับอเมริกาอยู่หรือไม่ เพราะถ้าเกิดว่าความไม่ไว้วางใจมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ คือมันมีการหักหลังเกิดขึ้นแล้วมันจะกลับมารักกันเหมือนเดิม มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เหมือนกับการเปิดปิดสวิตช์ไฟใช่ไหมครับ บางครั้งการใช้แนวทางที่แบบแข็งกร้าวนั้น มันอาจจะดูเหมือนกับถูกใจคนบางกลุ่ม ในอเมริกานะครับ ซึ่งไม่ใช่ทั่วโลก แต่ถ้าเกิดว่ามองในระยะยาว ความเสียหายต่อความสัมพันธ์ข้ามชาตินั้น มันอาจจะหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ประธานาธิบดี หรือรัฐบาลชุดใหม่ จะสามารถมาตามแก้ไขได้เร็วๆนี้หรอกครับ ในด้านของจีนเองนั้น พวกเขาก็เริ่มก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญสำคัญในหลายด้านครับ ทั้งในด้านเทคโนโลยี รถยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาด หรือแม้แต่วงการเกมระดับโลกอย่าง Honor of King หรือ PUBG Mobile ครับ หลายคนนั้นก็เริ่มตั้งคำถามกันนะครับว่าอเมริกาเนี่ยกำลังจะตกขอบเวทีผู้นำโลกไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะเมื่อก่อนครับ Silicon Valley เนี่ยก็ถือเป็นสวรรค์ของสตาร์ทอัพที่ใครๆก็ฝันอยากจะไปทำธุรกิจที่นั่นเลย แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นแบบว่าบริษัทจีนครับ พวกเขาก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ จนสามารถแซงหน้าตะวันตกไปได้หลายก้าวแล้ว บางคนในยุโรปตะวันออกก็เริ่มพูดแล้วครับว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เขาก็เริ่มหันไปเรียนภาษาจีนกันมากขึ้นครับ และแทนที่จะขอทุนไปเรียนอเมริกาเหมือนเมื่อก่อนน่ะเขาก็ขอทุนไปเรียนที่จีนกันครับ มันก็บอกเป็นนัยๆแล้วนะครับว่า กระแสจีน fever เนี่ยมันกำลังมาแรงจริงๆ ตอนนี้ครับมันมีคนเริ่มโยงกลับไปที่ความเชื่อของพ่อเพื่อนคนจีนคนนั้นนะครับว่าเขาอาจจะพูดไม่ผิดก็เป็นไปได้นะ ถ้าว่าทรัมป์เป็นคนที่ทำให้อเมริกานั้นถอยหลังไปแทนที่จะก้าวไปข้างหน้า เหมือนที่เคยเป็นมา ในขณะที่จีนนั้นกลับพุ่งทะยานขึ้นมาแทนที่ครับ ไม่ว่าจะมองว่าเป็นแผนการของพระเจ้า หรือแค่ฝีมือของรัฐบาลจีนที่วางแผนการระยะยาว แต่มันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ครับว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ตอนที่อเมริกาติดอยู่ในปัญหาทางการเมือง ไม่ว่าจะภายในแล้วก็ภายนอกกับพันธมิตรเก่าๆอย่างนี้นะครับ จีนน่ะก็กำลังทำงานแบบเงียบๆครับ แล้วก็สะสมเทคโนโลยี ขยายอำนาจอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง ส่งคุณครูจีนครับเข้ามาในโรงเรียนไทยสอนภาษาจีนกันมากมาย โดยเฉพาะในตลาดเกมนี่นะครับ คนจีนน่ะหรือประเทศเองครับก็สามารถทำรายได้ไม่แพ้อุตสาหกรรมบันเทิงอื่นๆเลยทีเดียว แล้วเกมเนี่ยไม่ใช่อุตสาหกรรมที่ทำเงินได้น้อยๆนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าจีนเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้หยุดแค่การสร้างเกมอย่างเดียวแต่พวกเขาลงทุนไปซื้อ Epic Game ครับ เจ้าของเกมดังๆอย่าง Fortnite แล้วก็ Unreal Engine ครับ ที่แทบทุกสตูดิโอเกมใหญ่ๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาเกมใหม่ๆเลยทีเดียวครับ และนี่นะครับคือหมากสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราครับหรือว่าคุณเนี่ยได้เป็นเจ้าของเครื่องมือที่คนทั่วโลกต้องพึ่งพา มันก็หมายความว่าคุณนั้นก็ได้อำนาจในการต่อรองทางเทคโนโลยี มหาศาลไปด้วย ผู้เชี่ยวชาญบางคนนะครับก็ทำนายว่าในอนาคตเกมนั้นจะไม่ใช่แค่เรื่องสนุกๆอีกต่อไปแล้วครับ แต่ว่ามันจะแทรกซึมเข้าไปในทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่ VR AR ไปจนถึงอุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆครับ และใครก็ตามครับที่สามารถกุมเทคโนโลยีตรงนี้เอาไว้ได้ก่อนน่ะมันก็จะเหมือนกับสามารถควบคุมโลกดิจิทัลได้ในอนาคตเลยทีเดียวครับ และถ้าถามว่าอเมริกาน่ะหรือว่ายุโรปจะยอมให้จีนแบบมาแซงหน้าเฉยๆหรือไม่นั้น มันก็คงไม่น่าจะใช่อย่างนั้นหรอกครับ เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆจากฝั่งตะวันตกเองก็มีเยอะแยะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยจีนพวกเขาบุกหนักจริงๆครับ พร้อมยังได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ มันก็เลยกลายเป็นยุคแย่งชามข้าว ที่อาจจะมองว่าคนแข็งแรงกว่าอย่างจีนเนี่ยจะสามารถไปยึดชามข้าวใบโตแทน ซึ่งมันก็โยงมาถึงเรื่องวิกฤตศรัทธาเรื่องผู้นำโลก ถ้าอเมริกานั้นยังแตกแยกและเสียพันธมิตรอย่างต่อเนื่องแบบนี้ จีนเองก็อาจจะก้าวขึ้นมาแทนที่ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ทั้งหมดนี้น่ะมันก็ทำให้เราต้องคิดแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีคนบางกลุ่มนะที่ยังคงเชื่อว่าพระเจ้ากำหนดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ พวกเขาก็อาจจะมองว่านี่เนี่ยมันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจโลก แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ คนที่เน้นเหตุผลก็จะมองว่านี่เนี่ยมันเป็นเหตุผลจากการทุ่มเท ทำงานอย่างหนักและวางนโยบายของจีนอย่างชัดเจนทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าโลกที่กำลังเปลี่ยนเร็วขนาดนี้เนี่ยมันเกิดจากชะตาลิขิตหรือน้ำมือมนุษย์กันแน่ ไม่ว่าจะมองมุมไหนครับ ตอนนี้เนี่ยภาพของอนาคตที่จีนกำลังแทรกซึมไปในทุกอุตสาหกรรม มันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรอให้ใครนั้นมายกมือชี้ครับว่าใคร คือผู้ถูกเลือก เพราะท้ายที่สุดแล้วอ่ะโลกของเรานั้นมันก็จะขับเคลื่อนไปด้วยการลงมือทำอยู่ดี ตอนนี้จีนทำให้เราเห็นแล้วครับว่าพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเกม มันเป็นอาวุธที่สามารถพิชิตใจคนได้ ไม่ได้แพ้กับอาวุธทางการเมืองเลยทีเดียว มันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบทสรุปของผู้ถูกเลือกนั้นมันจะออกมาในเวอร์ชั่นไหน แต่ท้ายที่สุดหรือสุดท้ายแล้วอ่ะคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราครับ ก็อาจจะต้องหาวิธีการเอาตัวรอดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้น ชาติไหนจะเป็นผู้นำนั้นมันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ เราอ่ะจะจับกระแสโลกยังไง ให้มันไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังต่างหากล่ะครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่าอนาคตที่กำลังจะมาถึงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชะตาฟ้าลิขิตหรือมันจะเป็นเพราะว่ามนุษยชาติของเราอะลงมือทำกันอย่างพร้อมใจกันเอง เพื่อที่จะเขย่าโลกใบนี้ ลองถามใจตัวเองดูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ต้องขอสมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Searching for a mother's embrace. War took away hugs, will not exist. Embrace. By myself, there's no home left. When snowflakes fall, I'm starting to freeze. Cold season in my heart, nightmare life.